สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นปาล์มจะพาทุกคนมาพบกับคันนี้ X1 sDrive S Line ซึ่งคันนี้นะคะจะมาในราคาอยู่ที่ 2,519,000 บาท พร้อมกับ VSI Standard เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของตัวรถกันนะคะ ในส่วนของคันนี้นั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีแบบ Twin Power Turbo นะคะ ซึ่งคันนี้จะเป็นการขับเคลื่อนล้อหน้า ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้าค่ะ และยังทำอัตราความเร็วตั้งแต่ 0 ถึง 100 เพียงแค่ 6.7 วินาที ในส่วนของอัตราการกินน้ำมันไม่ต้องพูดถึงค่ะ คันนี้ทำได้ดีมากอยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวเราดูดีไซน์ด้านหน้าของคันนี้กันนะคะ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าค่ะ คันนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ดีไซน์เอกลักษณ์ของ BMW สีดำตัดกับสีเมทัลลิกทำให้เกิดความสปอร์ตแล้วก็หรูหรานะคะ ในส่วนของไฟค่ะ จะมาพร้อมกับไฟ Adaptive LED ที่ปรับเปลี่ยนตามพวงมาลัยของผู้ขับขี่ และยังมาพร้อมกับไฟสูงต่ำอัตโนมัติอีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของตัวรถกันนะคะ ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตัวรถนะคะ ล้อคันนี้จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วลาย Aerodynamic ค่ะ และก็ในส่วนของกระจกมองข้างของเรานะพิเศษมากๆ เพราะว่าคันนี้ค่ะเป็นสีเงินแบบด้าน ซึ่งจะตัดกับตัวของสีรถทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น และในส่วนของขอบกระจกและก็ราวหลังคา จะเป็นแบบโครเมียมแบบด้าน ซึ่งทำให้ดูหรูหราแล้วก็สปอร์ตในเวลาเดียวกันเลย และที่สำคัญที่เปลี่ยนอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือในส่วนของที่จับมือเปิดดีไซน์ใหม่ให้ดูล้ำสมัยและก็สวยงามมากยิ่งขึ้น โดยการ เปิดสอดเปิดแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเอกลักษณ์โดดเด่นของชุดแต่ง X-Line เลย นั่นก็คือตรง diffuser ค่ะ จะเป็นสีดำตัดกับแถบสีเงิน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชุดแต่ง X-Line เลย และยังมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED แบบนี้เลยค่ะ ให้ดีไซน์ที่ล้ำสมัยและสวยงามมาก เดี๋ยวดูในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายกันนะคะ ในส่วนของ X1 รุ่นนี้นั้นจะทำห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายมาที่ความจุอยู่ที่ 540 ลิตรค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า space นี้ยังไม่เพียงพอต่อการเก็บใช้งาน เราสามารถเพิ่ม space ด้วยการพับเบาะแบบ 40 20 แล้วก็ 40 ได้อีก เพื่อเพิ่ม space จาก 540 ลิตร เพิ่มขึ้นเป็น 1,600 ลิตร ลองพับดูนะคะ เผื่อใครขนของหนักๆรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ในส่วนของห้องโดยสารภายในนะคะ จะตกแต่งมาด้วยหนังสีน้ำตาลมอคค่า ซึ่งดีไซน์ค่ะ เขาจะถูกปรับใหม่มาให้รู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นโอบรัดตัวผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารมากยิ่งขึ้น ในส่วนของคอนโซลค่ะ จะตกแต่งมาด้วยสีดำตัดกับ ลายไม้แบบนี้ ซึ่งให้ความหรูหราและก็อบอุ่นจากลายไม้ไปในเวลาเดียวกัน ในส่วนของหน้าจอ iDrive ค่ะ คันนี้จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการอยู่ที่ 9.0 ซึ่งรองรับเมนูภาษาไทยมาที่เรียบร้อยแล้ว และในส่วนของเรื่องความปลอดภัยไม่พูดถึงไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเตือนออกนอกเลน หรือว่าจะเป็นระบบช่วยจอด Heads Up Display และที่สำคัญนะคะ คันนี้เพิ่มมาแล้วในเรื่องของ 360 องศาค่ะ กล้องรอบคันมีมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ X1 รุ่นนี้ทำมาได้ดีเลยค่ะ ดีไซน์ใหม่เป็นแบบ e-shift แล้วก็ยังมาพร้อมกับ My Mode การขับขี่ถึง 3 โหมด สามารถเลือกโหมดได้ตามความต้องการเลยนะคะ ว่าอยากขับขี่แบบไหน และที่สำคัญค่ะที่เขาเพิ่มเข้ามานั่นก็คือในส่วนของ Wireless Charger ที่สามารถชาร์จได้ง่ายๆ เพียงแค่ วางไว้แล้วก็ติดกับตัวรถแบบนี้ แต่ถ้าโดยสารมากกว่า 1 คน ผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ก็ยังสามารถชาร์จจากตัว Type C ได้อีกถึง 2 ตำแหน่งทำให้การเดินทางนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมาก สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของแอร์คันนี้จะเป็นดีไซน์แบบ Chieftec ซึ่งเวลาที่เราจะต้องการปรับรถหรือว่าเพิ่มอุณหภูมิแอร์นะคะ สามารถสั่งการได้ผ่านหน้าจอ iDrive ได้เลย และนี่ค่ะ eSIM ในอนาคตของเรานะคะ ก็จะสามารถมี eSIM เพื่อรองรับในส่วนของการเล่น Entertainment ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ดูบอลหรือว่าฟังเพลง สามารถเพลิดเพลินได้กับตัวรถ เวลาที่เรานั่งรอหรือว่าอยู่บนรถได้เลยนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะรู้สึกกว้างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้าหรือว่าด้านบนที่เพิ่มขนาดขึ้นแล้วก็ยังสอดรับกับในส่วนของเพดานด้านบนที่ตกแต่งมาด้วยธีมสีขาวทำให้รู้สึกโปร่งมากยิ่งขึ้น และในส่วนของดีไซน์เบาะค่ะ นอกจากจะเป็นดีไซน์เบาะที่ทำมาแบบใหม่เขาใช้หนังสังเคราะห์นะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์หรือว่า ตัวหนังค่ะ รับรองเลยว่าคันนี้ทำมาได้ดีนุ่มนั่งสบาย แล้วก็รู้สึก ได้อีกหนึ่ง feel สำหรับการนั่ง X1 แน่นอน และที่สำคัญค่ะ คันนี้ยังมาพร้อมกับ Insight Camera ด้านหน้าเลย ก็คือจะเป็นการเก็บภาพบันทึกภายในห้องโดยสาร นอกจากจะเก็บภาพบันทึกภายในแล้วนะคะ กล้องตัวนี้ยังช่วยในเรื่องของการโจรกรรมด้วย อย่างเช่นถ้าเราไปจอดรถแล้วมีคนมาโจรกรรมรถเราค่ะ กล้องตัวนี้ก็จะช่วยบันทึกภาพภายในรถ ระหว่างที่โจรกำลังโจรกรรมรถเราอยู่ด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นั่นก็คือตัว X1 sDrive X Line นะคะสำหรับใครที่ยังมองหารถ SUV ขนาดเล็กที่เริ่มต้นสักหนึ่งคัน อันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์การใช้งาน และก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0994096262 หรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าต้นน้ำจะพาทุกคนไปรีวิวคันไหนอีก เราพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย